เสียงที่น่าฟังของ Lady Gaga แล้วก็ Adele นะคะ ที่ทั้งสองคนสองเสียงสองพลัง ร้องเพลงนี้เพลงที่มีชื่อว่า Rise นะคะ เลือกมาเปิดให้คนฟังของสุภาวดีที่เป็นผู้หญิงทุกคนมีความรู้สึกว่ามันจะต้องให้พลังกับตัวเองนะคะ กับการทำงาน ไม่ว่างานที่คุณทำเช้านี้จะเป็นงานแบบไหนประเภทไหนก็อยากจะให้มองงานทุกงานเป็นงานที่ทำแล้วก็มีความสุขนะคะเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังอินดี้เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
มาแล้วนะคะ ข่าวแรกของเช้าวันนี้เริ่มต้นกันค่ะ จังหวัดสงขลาขอแสดงความยินดีกับนายอนุทินชาญวีรกูล หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนักเรียนนอกนะคะ แบกความฝันกลับคืนแผ่นดินไทย สืบทอดธุรกิจตระกูลใหญ่ในแวดวงก่อสร้างจนก้าวขึ้นสู่แถวหน้าแห่งเศรษฐกิจ จากเวทีธุรกิจสู่สมรภูมิการเมือง รับบทหัวหน้าพรรคการเมือง แล้ววันนี้เส้นทางพาสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 32 ค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่2ในเช้าวันนี้นะคะ เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาการจราจรหนาแน่นและติดขัดในบางช่วงเวลา จึงขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนกาญจนวนิชมุ่งหน้ามอ.และถนนปุณกันมุ่งหน้าศูนย์ประชุม โดยจะมีพิธีซ้อมใหญ่วันนี้ 8 กันยายน และจะมีพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 10 กันยายน ช่วงเวลา 6 น.ถึง 8 น.และ 14 น.ถึง 15 น.ค่ะ ปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นอันนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ชวนมาชมสวนดอกไม้3ฤดู สัมผัสความงามของธรรมชาติกับงานหาดใหญ่ Blooming Garden มหัศจรรย์แห่งฤดู ณ สวนหาดใหญ่ โดยจะมีศิลปินชื่อดังที่จะมาสร้างความสุขบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกค่ะ 12 กันยายนคือวันศุกร์พบกับโก้มิสเตอร์แซกแมนและป้อมออโตบาน 13 กันยายนวงวัชราวรีนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเชิญชวนให้ไปร่วมสัมผัสโลกแห่งความสดใสอบอุ่น และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ 12 13 ณ สวนหย่อมสุภสารรังสรรค์หาดใหญ่ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644